สวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้เราก็มีของมาอวดกัน แล้วก็ไปทำดินญี่ปุ่นมาจากคลิปที่เราที่เรา เอาออกไปให้ดูกันมัน มันเหมือนกับเหมือนจะหายอะนะแล้วก็เลยทำอีกอันนึง อันนี้เหมือนเป็นของแท้เลย นี่ นี่เป็นของแท้นะนี่เป็นดินญี่ปุ่นขอรีวิวหน่อย ทำเองนะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เอง ยังชื้นอยู่เลย ก็เราก็อยากได้มันมานานแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ก็ดีใจมาก นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหมือนกัน ดินนี่ที่เราต้องใช้ มันนิ่มมาก และเราไม่ได้ใส่เกลือ พอไม่ได้ใส่เกลือมันจะเป็นดินที่ที่ดินอย่างเงี้ยง่ายกว่า เมื่อก่อน เพราะถ้าเราใส่เกลือมันจะตั้งนานรอนานหน่อยกว่ามันจะ แบ่งให้มันเป็นก้อนๆได้ ก็ต้องรอนาน นี้มันไม่นานแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่เกลือก็ดีนะ อันนี้เราใช้ที่เป็นเป็นแป้งข้าวเหนียว เราใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว เนี่ยเป็นดินญี่ปุ่น แล้วก็ยังสงสัยอยู่ระหว่างดินญี่ปุ่นกับดินไทย แล้วก็เราสงสัยกันอยู่ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นดินญี่ปุ่นหรือดินไทย ก็อุปกรณ์เดี๋ยวจะบอกอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทำไอ้เนี่ยนะ ก็อย่างแรกก็เป็น เป็นอ่าแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถุง แต่เราจะไม่ใส่หนึ่งถุงหรอก แต่ยังไงเขาเราก็ขายเขาขายเขาเขาก็ขายหนึ่งถุงอยู่ดีอะไร ก็เลยบอกหนึ่งถุงไปแล้วกันเขาใส่สักประมาณสองช้อน แล้วก็กาวสักประมาณสองช้อนครึ่ง ใส่น้ำไปสองช้อน ไม่ต้องใส่เกลือนะ แล้วก็คนไปให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้ พอมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนให้ช้อนตักขึ้นมา แล้วก็มาปั้น ปั้นไปเรื่อยๆ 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 ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เราก็จบคลิปแบบสั้นๆเลยเนาะ หวังว่าจะมีคนดูคลิปนี้นะ บ๊ายบาย